สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม ผมทำคลิปวันนี้วันที่เดี๋ยวนะ28 มิถุนายนกรกฎาคมปี 67 ครับ เรื่องวันที่ไม่ค่อยแม่นครับ แต่ถ้าใกล้วันหวยออกนี่แม่นแน่นอนวันที่ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูครับว่า ผักสลัดตัวไหนที่มันยืดง่ายที่สุดในช่วงฤดูฝน เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนปลูกผักอยู่ ก็ทำทุกอย่างปกตินั่นแหละ แต่ทำไมมันถึงยืด เราจะอาจจะโทษเมล็ดพันธุ์มั่งโทษนั่นนู่นนี่มั่ง แต่วันนี้จะมาพามาดูครับว่า ตัวไหนที่มันยืดง่ายและยืดเพราะอะไรเวลาปลูกฤดูฝนสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมนะผมทำผักมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ย ก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวก็เก็บผักขาย วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับว่า ผักที่ยืดง่ายและเราต้องปลูก จะแก้ได้ไหมและเราต้องทำยังไงขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาดูครับ นั่นเลยครับตัวดีเลยที่ยืดง่าย Green Cos ครับ แต่ Green Cos มันมีพันธุ์ที่ยืดง่ายกับไม่ยืดง่ายนะครับ อันนี้ก็เลือกเอาตามฤดู แต่วันนี้เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่า ผักตัวไหนที่มันยืด เพราะแดดไม่พอ ผักตัวไหนที่มันยืด เพราะชนิดของพันธุ์ของเขา เพราะแต่ละพันธุ์มันมีหลายชนิดเนาะแต่ผมไม่เจาะลึกไปถึงขั้นว่า ตัวนั้นชื่อนู้นตัวนี้ชื่อนี้ไม่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แม่นเรื่องชนิดของพันธุ์อยู่แล้ว แต่ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมทำมาตั้งแต่ปี 2017 ก็คือ ผักตัวไหนที่มันยืดง่าย ถึงแม้ว่า เราคิดว่าแดดมันพอแล้วแต่มันก็ยังยืด มาดูครับ มันมีหลักๆ2ตัวแค่นั้นนะครับ ที่มันยืดง่าย ๆ เลยเนี่ย และเป็นตัวที่เราต้องปลูกด้วยครับ อย่างเนี่ย Green Oak แล้วก็ Green Cos Red Oak ไม่ยืดนะครับ Red Oak ผมปลูกมาไม่ยืดเลย ขนาดเจอแดดเนี่ย เจอแดดน้อยหรืออะไรหลายรอบแล้วนะครับ Red Oak ไม่ยืด ถ้า Red Oak เพื่อนๆยืด ยืดแบบน่าเกลียด ผมเชื่อว่าเป็นที่เมล็ดพันธุ์นะครับ แต่ถ้าเมล็ดพันธุ์ แต่ถ้า Green Oak ที่ผมเจอนะ อันนี้อาจจะเจอต่างกันเนาะ แต่ Green Oak ผมปกติยืดนะครับ แต่รุ่นนี้ก็แปลกอยู่ไม่ยืดทั้งที่เป็นพันธุ์เดิม แดดก็ไม่มีเหมือนเดิม แต่อันนี้ก็ยืดง่ายเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ยืด อันเนี้ยตัวดีเลย ถ้าต้นไซส์นี้แล้วไม่มีแดดเนี่ย โอ้โห ไปเร็วครับ นี่เริ่มฮะ เห็นไหมฮะเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ผมไม่ได้คิดถึงลำต้นมันนะ <laughs> มันยังมาเลย คือเราปลูกผักขายใบเนาะ แต่บางทีเผื่อผักมันยืด เพื่อนๆก็จะคิดว่า เฮ้ย ผักยืดแบบเนี้ย เราจะขายได้ไหม คนจะซื้อหรือเปล่า อย่างผมนี่ผมต้องขายผักทุกวันเนาะ ผักยืดผมขายไหม ผมขายครับ เพราะว่าก็ผักมันยืดเพราะแสงมันไม่พอ และเพื่อนๆที่สำคัญนะครับ อย่าคิดว่าผักยืดต้องลดราคาไหม ไม่จำเป็นนะครับ คืออย่างผมขายผักทุกวัน ผมส่งร้านอาหารญี่ปุ่นส่งโรงแรมเนี่ย ผักยืด เชฟเขารู้อยู่ครับ ว่าผักมันยืดเพราะว่าอะไร ร้านเขารู้ ไม่ใช่ว่าของเรายืด สมมุติว่าเพื่อนๆอยู่ อำเภอเดียวกัน แล้วก็ขายผัก แต่ละร้าน ใกล้ๆกันเหมือนกัน ประมาณว่าเป็นคู่แข่งกันเนี่ย พูดตรงๆเลย ถ้าเราไปเจอคู่แข่งแล้วเราคิดว่าเฮ้ยผักเรายืดเราไม่ขาย คู่แข่งเขาไม่ยืดเหรอครับ เขาก็ยืดครับ เพราะว่าเขาอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ก็ขายเลยครับ ขายได้ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเราไม่ขายร้านก็ไม่มีผักครับ แค่นั้น แต่ว่าถ้าเรากลัวว่าเอ้ยเสียลูกค้าหรือเปล่า นู่นหรือเปล่า นี่หรือเปล่า วิธีแก้ไม่ยากครับ ก็คือ แถมน้ำหนักเข้าไป แค่นั้นแหละครับ บอกเขาว่าผักยืดนะครับพี่รุ่นนี้ผมก็เลย ใส่ให้เยอะกว่าเดิมปกติหน่อยนึง แค่นั้นแหละครับ แล้วทีนี้ จบนะครับ ปัญหาที่ว่าผักยืดแล้วขายได้ไม่ได้ ถ้ายืดแก้ยังไงนี่สำคัญ จริงๆปกติเนี่ยมันจะยืดมากกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นโรงที่ผมปลูกฝั่งนู้น ยาวๆนะที่ผมทำคลิปก็มีโรงยาวเฟื้อยกับโรงเนี่ย ที่ผมชอบทำคลิปก็มันอยู่ใกล้บ้านเนาะตรงนี้ แล้วทีนี้วิธีการก็คือผมเปิดไฟช่วยตอนกลางคืน ไม่งั้นพวกเนี่ยไปยาวแล้วฮะเนี่ย Green Cos แล้วก็ Green Oak มาดูผมเปิดไฟยังไง ตอนกลางคืนผมมีสปอตไลท์ดวงหนึ่ง แล้วก็อันนี้หลอดนี้ไม่สว่างครับ แต่ฝั่งศาลาน่ะ พาดยาวมาตรงนี้ แล้วก็ยาวไปด้านหลังนู่นเลย มันก็จะเป็นไฟสว่างแถวนี้หมดเลย มันก็เลยช่วยในเรื่องของผักยืดได้ครับ เพราะว่ามันมีแสงเข้ามาช่วย ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถ ที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็คือเปิดไฟช่วยหลอดอะไรก็ได้ครับ เปิดให้แต่มันมีแสงน่ะ ประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง เพราะผมจะเปิดอยู่ประมาณ2ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งทุกวันอยู่แล้วผมจะเปิดหลอดไฟทิ้งไว้เนี่ย เพราะว่ามันช่วยได้ ถ้าไม่เปิดเนี่ย พวกนี้ยืดกว่านี้เยอะเลย อย่างโรงฝั่งนู้นที่ผมไม่มีหลอดไฟเข้าไปในโรงยาวๆนะ ยืดมากครับ แต่ตรงเนี้ยไม่ยืดหรอก เพราะผมเปิดไฟช่วย มันช่วยได้ เปิดไฟแมลง ผมอยู่บ้านนอกครับ ดูทุ่งนาเลย ตรงเนี้ยผมอยู่พื้นที่ห่างไกลจากคนอื่นเลยนะครับ เหมือนเราเป็นเจ้าของที่พันไร่เลย เพราะไม่มีใครมา เลยเหมือนอยู่คนเดียว ตรงนี้แมลงเยอะครับ แต่ว่าเวลาเราเลือกเปิดเนี่ย ถ้าจะเปิดแมลงอย่างผมอยู่สวนบ้านนอกอย่างเงี้ย แมลงมันจะมาแค่ช่วงหัวค่ำแค่นั้นครับ ช่วงหัวค่ำแมลงจะเยอะ แต่ หลังจากหัวค่ำไปก็แค่นั้นนะครับ หลังจากประมาณ สองทุ่มครึ่งไปหรือ สามทุ่มไปนี่ไม่มีแมลงแล้วครับ ถ้ามีก็น้อยมาก แต่ผมว่าไม่มีเลยแหละ เปิดช่วงนั้นเอาครับ แม้เพื่อนจะอยู่ตรงไหน หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆที่ปลูกผักข้างบ้าน ผักตรงที่จอดรถที่แดดไม่พอผักมันยืด สามารถเอาวิธีนี้ไปช่วยได้ครับ เพราะว่า เปิดไฟช่วยได้แน่นอน ถ้าเพื่อนๆกลัวเปลืองก็ไปซื้อไอ้ไฟที่เป็นโซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่ที่มันแขวนไม่กี่บาทแล้วครับ เดี๋ยวนี้ถูกหมดแล้ว ราคาถูก อย่างผมอยู่บ้านนอก คือผม ไฟฟรีครับ ผมใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จไฟ ใส่แบตเตอรี่ แล้วก็ตอนดึกก็เปิดไฟใช้ปกตินี่แหละครับ เปิดได้เหมือนไฟที่บ้านเรานั่นแหละครับทำเองครับ แค่นั้นแหละ สอบถามได้ครับว่าทำแบบไหนยังไง ผมไม่กักหรอกเพราะเพื่อนๆก็ไม่ได้ มามีส่วนโหดร้ายอะไรกับผมหรอก เพราะอย่างน้อยเราเอาไปประยุกต์ใช้ไปปรับใช้ได้ เพราะว่าผมอยู่ไกลอย่างเงี้ยถ้าผมขอไฟการไฟฟ้าเนี่ย เขาคงไม่มาหรอกครับ เพราะว่ามันไกล และถ้าจะมาก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะครับ เพราะว่า จากต้นเสาไฟฟ้าสุดท้ายมาถึงสวนผมนี่ประมาณครึ่งกิโลครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้โซลาร์เซลล์ดีกว่า ไม่ต้องจ่ายค่าไฟไม่ต้องนู่นนี่นั่น ใช้ยาวไปเลยแบบนี้อ่ะ พูดมั่วแล้วยาวแล้วคลิปนี้อ่ะเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ ผักสลัดยืด ขายได้แล้วก็ ยืดง่ายก็กรีนโอ๊กกับกรีนคอสก็ไม่ต้องไปสนใจครับ ยืดก็ขายมันไปเลย แค่นั้นนะครับ เพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ